สวัสดีครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากเฮานะครับ กลับลงมาจากจังหวัดนะครับ อุบล อำนาจ ศรีสะเกษพี่น้องเด้อ รอบว่างหั้นเฮาก็ไปติดหกเครื่องนะครับผม ให้เอฟซีนะครับ ทั้งบ้านเก่าแล้วก็เอฟซีใหม่ๆนะครับผม ที่ให้อู่เฮาไปติดไว้นะครับ แต่ว่ารอบว่างหั้นส่วนมากนะเป็นเอฟซีนะครับ หมู่บ้านเก่าๆเลยนะครับผมพี่น้องนะครับ มีอยู่สามหม่องที่เป็นเอฟซีนะครับ หมู่บ้านเก่าที่เพิ่นเห็นผลงานเฮาไปติดไว้คันสองคันสามคันนะครับ เพิ่นก็ไทบ้านหรือว่าลูกบ้านนะครับผม เพิ่นกะนะครับ มาเบิ่ง บ่แม่นว่าเพิ่นเบิ่งหม่องเดียวพี่น้อง เพิ่นก็ไปเบิ่งหลายๆหม่องหลายๆอู่ที่เขาเจ้านะครับ ไปติดตั้งในหมู่บ้านนั้นๆแหละพี่น้องนะครับ เสร็จแล้วเพิ่นกะนะครับ ตัดสินใจเอาอู่เฮานะพี่น้องเด้อ เพราะว่าแต่ละหมู่บ้านนะครับก็มีหลายอู่เข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าอู่เดียวนะครับผม แต่บางหมู่บ้านก็ยังบ่ทันได้มีนะครับ สำหรับเครนยกหัวมันนะครับ เพราะว่าพวกผมนะครับ รับติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับผม เชียงรายก็สิไปประมาณเดือนธันวามกราพุ้นล่ะพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้อู่ไพฑูรย์นะครับ กะสิส่งงานนะครับผม สองเครื่องนะครับ ใกล้บ้านนะครับ ก็สิมีจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอปะคำนะครับ เพราะว่าอ้ายลาวก็เป็นเอฟซีผมนะครับ ติดตามมาตลอด แล้วก็เห็นผลงานเฮาที่เฮาไปติดไว้นะครับ ในเขตอำเภอปะคำ อย่างเช่นบ้านปื้มนะครับ แล้วก็เบสบ้านใกล้เรือนเคียงอีกหลายเครื่องนะครับ เสร็จแล้วก็สิมีอีกใกล้ๆบ้านอำเภอคงนะ คือบ้านโคกสะอาด ใกล้ๆบ้านโคกเสียว บ้านโคกเสียวเพิ่นก็เคยติดไปกับเฮาแล้วนะครับ ปีที่แล้ว ปีนี้นะครับ หลานเพิ่นเห็นผลงานเฮานะครับ เป็นรถรุ่น 40 แรงสีน้ำเงินคือกันนะครับ เพิ่นเอาสีน้ำเงินนะครับ ผมก็สิไปติดตั้งให้เพิ่นใกล้บ้านนะครับ ห่างผมประมาณ 10 กว่าโลนะครับ เสร็จแล้วออกจากสองเครื่องนี้นะครับ ก็สิไปสูงเนินแล้วก็ไอ้จัตุรัสนะครับ นี่แหละ เพราะว่าอันนี้มันนั่นอยู่ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ ผมกำลังเฮ็ดชุดตักอยู่นะพี่น้องเด้อ นี่ชุดตักอะ มื้ออื่นคงเสร็จนะครับ ไอ้น้องเราใจเย็นๆนะครับ ผมได้ไปแท้นะครับ ก่อนวันที่ 10 ได้ติดแท้นะครับ สำหรับชุดตักนะครับเด้อ ให้ผม คือสองสี่คันนี่ติดแค่ 2 มื้อนะครับ ก็เสร็จแล้ว ระหว่างที่ลูกน้องผมแล่นติดเสร็จ มันก็สิเกียบแล้วของไอ้วิเชียรบุรี วิเชียรบุรีมันมีชุดตักนะครับ บ่มีคันดันนะครับเด้อ ชุดนี้บ่มีคันดันนะครับ นี่ชุดตักพร้อมนะครับ แล้วก็สิมี 50 แรงอยู่ไพศาลีกับวิเชียรบุรี คือผมจะไปสามเครื่องนะครับผม เพราะว่าถ้าสิเอาไปหกเครื่องนะ มันสิออกพรรษาแล้ว ผมก็เลยที่เอาไปแค่สามเครื่อง วิเชียรบุรี ผมสิได้หยุดงานก่อนออกพรรษา หลังจากออกพรรษาปุ๊บ ผมก็สิขึ้นไปภาคเหนือ คือภาคเหนือก็คือกำแพงเพชรนะครับผม แล้วก็อุทัยธานีนะครับ อีกสาม มันเป็นหก ที่แรกว่าจะเอาไปหก บัดนี้มันสิเบิ่งโปรแกรมแล้วมันสิออกพรรษานะครับ ผมก็ต้องหยุดออกพรรษานะครับ ทำบุญนะครับผม ปีนี้สิแข่งโคมพี่น้องเด้อนะครับผม นั่นแหละ ก็เลยเฮาต้องหยุดออกพรรษาจักมื้อหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องถามลูกน้องกันว่าสูสิหยุดงานบ่ คันบ่หยุดก็แล้วแต่สูนะครับ ซุมผลิตนะครับ แต่ซุมติดตั้งต้องได้หยุดแท้นะครับ เพราะว่าต้องนะครับ อยู่บ้านทำบุญนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นสองเครื่องนะครับ 47 นะครับ ไอ้อำเภอปะคำบุรีรัมย์ แล้วก็ 40 แรงนะครับ อยู่ที่อำเภอคงเฮานี่แหละครับ สีน้ำเงินทั้งสองนะครับ งานเฮาหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกระดานอีก อันนี้ก็คือเป็นสีน้ำเงินทั้งสองคัน พวกเขาก็ใส่สี ที่เฮ็ดจังซี่ให้เลยนะครับพี่น้องเด้อ เฮ็ดสีเหลืองให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตาบเกลียวให้พร้อมนะครับ เห็นบ่ ตาบเกลียวนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ อัดบูชให้นะครับผม อัดบูชอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ จังซี่เลยนะครับนี่ เห็นบ่ หลายๆคนก็เอาไป เฮาไปเฮ็ดนำคือกันนะครับ นี่ครับ สูตรไผสูตรมันพี่น้องนะครับ ใส่ไอเดียไผไอเดียมันนะครับ แต่อู่เฮานะครับ ไอเดียเฮาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นปากตัก ถ้าผู้ใดสั่งปากตักก็สิได้กระบะสีน้ำเงิน แต่ว่าโตเป็นสีส้มบางทีนะครับ แต่ว่าถ้าโตสีน้ำเงินก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน แต่ผมสิเน้นสีน้ำเงินนะครับ เป็นหลักก็คือเป็นเอกลักษณ์ของผมนะครับ ปากตักต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับผม เอกลักษณ์ของผมปากตักต้องเป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นชุดปากตัก มันจะเป็นสามกระบอกนะครับ ตัวนี้ก็ อันนี้จะเป็นอิหยังนี่ อะไรวะ มันคืออะไรนี่ คันสามตีว่าท่าน มันพิมพ์ว่าอะไรนี่ แม่นแล้วว่าบ้าตี บักไหนเขียน ลูกค้าบ้านใดนี่ สามคันตี แม่นแล้ว บักยังบ้าตีนี่ ของจังหวัดใดนี่ ผู้ใดเขียน
ผมฮู้นำเด้อ
ผู้ใดสิรู้นำสูนี่ โอ้ย สูเป็นบ้าบ่ เอ้อ 40 แรงของบ้านไหนบอกด้วย ฮะ นั่นเห็นบ่ มันเขียนไว้จังซี่แหละ ผู้ใดสิรู้บัดทีนี้ โอ้ย จังซี่แหละ หมู่มันได้ให้กันนะ ผู้ขึ้นของเขาก็เป็นบ้าไปนำแล้วนี่ <laughs> เออ โอ้ ตาย เฒ่าแก่กับบ้านำสูกันละบัดทีนี้ เอา รุ่นไหนเอา มัน 50 แรงบ่แม่นบ่นี่ 40 แรงของจังหวัดไหน ของจตุรัสเด้ แล้วอันของไอ้สูงเนินแล้วไป อยู่ไส สูงเนินอยู่ไส โอ้ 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 อยู่พุ้น โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ไปตรวจก่อน มันใส่หัวอัดจะเลยเบียดเบิดไป โอ้ย เขียน ถอนออกมาเขียนไว้เลยนี่ สูงเนินว่าจั่งซี้ เขียนเป็นสูงเนินเลย จะมาเขียนแบบว่าหันบ่ได้ บ่ได้แบบว่านี่ โอ้ย บ้าตีว่าท่าน <laughs> บ้าเบิดอู่ละบัดนี้ นะครับ เฮาสิขันหัวอัดจระบีให้จังซี่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าลืมไป ตักลืมบ่ตัก ผู้จัดการ ลืมบ่นี่
ครบยัง
นี่ครับ ใส่หัวอัดจังซี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับทีมงานเฮา ยัดแล้วยัดอีกนะครับ ลวดเชื่อมเฮาอัดให้จังซี่แหละนะครับ นี่ครับ ใส่หัวอัดให้ทั้งนั้นนะครับ โอ้ย ไปเขียนให้จังซั่น ผู้ใดสิรู้เรื่อง นี่ครับ ใส่หัวอัดจังซี่เลยนะครับ งานมันก็ลักษณะ งานมันบ่เคยได้ขาดดอกครับพี่น้อง เต็มอู่อีกนะครับ เขียนไว้แน่ เดี๋ยวก็หลงคอดอก เออ บ้าติว่าซั่นว่า บ่เขียนละบ้า <laughs> พุ่นนะครับ เต็มเลย
เขียนไว้นะ ชั้น 3 4 6 นะ
เป็นไงครับ แจ๋วไป บ่ต้องเอาริมปานใด เอาเข้าไปอีก เอาเข้าไปอีก เอาเข้าประมาณนี้ เออ นี่ละลักษณะแบบนี้ เนี่ยมัน ตัวบ่ต้องเอามาริมจังซี่ เอาเข้าไปอีก เออ นี่ จักเซนหนึ่ง เซนครึ่งก็ได้ เออ เออ ลักษณะแบบนี้ นั่นแหละ เซนครึ่ง เด้อ นี่ครับ ช่างใหญ่กำลังเฮ็ดน้ำมันอยู่ โอ้ มาตรฐานเด้อวะ เฮ็ดเพจน้ำมันพร้อม มาตรฐาน นี่ครับ เพจน้ำมันผู้ใดเฮ็ดให้หัวหน้า ฮะ ผู้ใดเฮ็ดเพจน้ำมันให้ เฮ็ดเอาเองติ โอ้ มาตรฐานอยู่เพจน้ำมัน โอ้ แจ๋วแจ๋ว เฮ็ดหยังลูกพี่ ทำอะไร
เช็คของ ฮะ เช็คของ เช็คสี
เช็คอะไรอะ
อะไร เช็คอะไร
เช็คของเหรอ <laughs> อะไรทำไมเยอะขนาดนั้น อะไรเต็มอู่ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง มันต้องเต็มอู่ไปเลยตัวนี้ เอาให้มันครบนะ ห้ามให้มันขาด
ขาดงานเข้าเลย
งานเข้า <laughs> นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งกระดานนะครับ เด้อ นะครับผม เจ๊ว่าไง โอ้โห แจ๋ว
งานหลาย
ตาบอดจะไป เจ้าตาบอดเดี๋ยวจะขึ้นไปแบบนั้นท่าน โอ้ ไปไหนมา ไปไหนมาวันนี้
ส่งของให้ลูกค้าค่ะ
โอ้ ส่งอะไรอ่ะ
ไปส่งทอง
โอ้ มาตรฐานเด้อวะ อันนี้ก็เป็นรายการงานเฮานะครับเด้อ มื้อเช้าผมเขียนแทบสิบ่มีไอ้หม่องเขียนเลยครับพี่น้องเด้อ บัดที่นี่ขีดซ้ายเขียนพี่น้องเอ้ย มันหลบหอยเบิดเลยนะครับ ขีดซ้ายเขียน เป็นตาหน่ายและโตนก็ยังนี่คนขีดซ้ายเนาะ นี่ครับ
ภาษาขอม
เบิ่งเอาครับพี่น้อง ผมว่าหลายกว่า 20 เครื่องได้อยู่นี่ จักผมสิไปเฮ็ดทางใดก่อนนี่ มันคือคักคือแน่แท้ อันนี้ยังน้อยๆนะครับ น้อยมากนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูทางนี้ต่อนะครับ <laughs> บ่ทันได้ลงกระดานอีกพี่น้อง มันหลาย นี่จนผมได้ขีดเส้นคั่นกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมบอกแล้วเดือนตุลานะครับ เป็นต้นไปนะครับ มันหลายแฮง แต่ขนาดเดือนว่างหันนะครับ ก็ยัง 40 กว่าคันนะครับ ถ้าเป็นเดือนตุลาเข้ามา ผมอยากบอกอยู่ครับผม นี่ครับ ผมเขียนมื้อเช้า 10 กว่าเครื่องนะครับ มื้อเดียวเท่านั้นนะครับ 10 กว่าเครื่องนะครับ แล้วก็อยู่ในกระเป๋าผมอีกเป็นกระตักนะครับ ผมจะได้ลงนะครับ <laughs> เนี่ยครับ งานหลายพี่น้องครับ พี่น้อง อย่าไปสั่งตอนแต่ของที่ถอนมันก็แล้วกันนะครับ สั่งผมล่วงหน้าไว้เป็นเดือนแห่งดีนะครับ ช่วงนี้ ผมว่าพี่น้องภาคตะวันออก แถวระยอง แถวฉะเชิงเทรา แถวกระบอกกระบินนะครับ สั่งไว้ตั้งแต่มื้อนี้แหละครับ มันเป็นดีการดี หรือว่าภาคเหนือนะครับ สั่งตั้งแต่มื้อนี้นะ มันจะเป็นการดีเลยพี่น้อง เพราะว่างานอู่เฮามันหลายอีหลีนะครับผม งานเฮาหลายอีหลี แต่ว่าถ้าที่มาสั่งย่านมันบ่ทันนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันขนาดปีนี้ผมบ่ทันได้เฮ็ดชุดคีบนะครับ งานยังตำนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีชุดตักอีกประมาณสี่ตักหรือห้าตักนะครับ เขาเจ้าสั่งเป็น 2 in 1 นะครับ เพราะว่าบางคนเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับ หรือว่าเพิ่นอยากเอาไปตักฝุ่นตักกอยจังซี้ เพิ่นย้านเสียเที่ยวนะครับ เพิ่นก็เอาเป็นชุดตักนะครับ เนี่ย เป็นชุดตักบวกเครนยกหัวมันนะครับ เพิ่นก็เลยตัดปัญหานะครับ ซึ่งมันราคาบ่ถึงแสนนะครับ 2 in 1 นะครับ ชุดตักบวกคอยกนะครับผม แต่ว่าตัวนี้นะครับ